สวัสดีครับ วันนี้ซีวิคก็จะมารีวิวของเล่นอีกแล้วครับ
อ้าววันนี้ซีวิคก็สวัสดีครับวันนี้ซีวิคจะมารีวิวอะไรนะครับผม
แป้งโด
โอ้วันนี้เราได้ไปตลาดแล้วก็ซื้อแป้งโดมานะครับ ไหน วันนี้แป้งโดมีกี่อันไหนลองนับเพื่อนๆสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
โอ้มี10อันเลยนะ
Yes.
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราลองแกะกันก่อนนะ ไหนลองแกะดูก่อนพอเราแกะมาแล้วนะครับเราก็จะได้แป้งโด10อันเป็น10กระปุกเลยนะ ไหนซีวิคลองนับสีให้เพื่อนๆดูเริ่มจากอันนี้อันนี้อันนี้
Purple,
purple
green,
โอ้
red,
โอ้โห brown
brown,
yeah
white, green, yellow, pink, blue, yellow,
no สีอะไรโอ้โหเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นอะไรก่อนแต่อันเนี้ย
orange.
ก็ เป็นแป้งโดนะแล้วก็บนฝาจะมีรูปของสัตว์ต่างๆ รูปสัตว์นี้เขาเอาไว้ทำอะไรนะ
เอาไว้ปั๊ม
อ๋อเอาไว้ปั๊มแป้งโดเป็นรูปใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูก่อนนะ
เจน
เดี๋ยวลองแกะเอาสีอะไรก่อนดี
นี่
พอเราแกะมาแล้วนะครับ ไหนเดี๋ยวพี่วิกลองแกะกระปุกให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ สีอะไรก่อนเลย โอ้สีเหลืองอุ้ยมันเป็นยังไงไหนดูดิไหนเพื่อนๆดูหน่อยขอดูหน่อย ไหนเพื่อนๆดูหน่อยไหนเพื่อนๆน้องๆดูดิไม่เคยเห็นแป้งโดเลย อุ้ย โอ้ยทำไมมัน
เหนียว
เหนียวเอาล่วงแล้ว
เนี่ยนี่ไม่เลอะมือ
อ๋อไหนไหนไหนให้ลองให้แม่กิ๊กช่วยปั๊มอีกอันหนึ่งสิไหนเอาแม่กิ๊กเปิดอีกอันหนึ่งเอาสีอะไร
ไม่ต้องไม่ต้อง
คนละอันคนละอัน
ไม่เอา
คนละอันไหนแม่กิ๊กเปิดอีกอันหนึ่ง
อ่ะไม่
ให้แม่กิ๊กทำให้ดู
หนูเปิดคนเดียว แล้วแต่ หนูต้องเป็นหน้าที่หนู
ทำยังไงทำยังไง
ไม่ใช
ไหนดูดิทำยังไง
่เขาต้องนี่เขาต้องเอาวางอย่างนี้แล้วก็เอาอันเนี้ยกดทับลงไปไม่ใช่เหรอ
อ้าว เล่นไม่เป็นนี่
นะ
เดี๋ยวแป้งมันแตกก็ ปั้นให้มันเป็นก้อน
เดี๋ยวให้แม่กิ๊กเล่นให้ดูอันหนึ่งให้แม่กิ๊กเปิดอันหนึ่งคนละอันไหนแม่กิ๊กลองเปิดดูดิไหนจะทำได้ไหมเนี่ย ไหนดูซีวิกดูแม่กิ๊กดิแม่กิ๊กทำเป็นนี่
นี่นี่
ไหนดูนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
หนูทำเป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ไหมได้ไหมไหนดูดิขอดูดิ ให้รูปอะไรอะ
เฮ้ย
รูปอะไรอะไหนดูดิ
ของแม่กิ๊กเป็นรูปอะไรนะของแม่กิ๊กเป็นรูปอะไร
อุ้ยรูปเป็ด
เป็ดภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เป็ดภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
เอารูปเป็ด
อ้าวเป็ดเรียกภาษาเรียกว่าอะไร
ไหนของซีวิกเป็นรูปอะไรครับไหนลองกดแรงๆกดแร ง กดแรงๆ ไหนรูปอะไรไหนรูป
เครื่องบิน
เครื่องบินภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
โอ้โหได้เครื่องบิน
Airplane
โอ้โห airplane
Airplane แล้วเนี่ยแล้วเป็ดอะแล้วเป็ดของมาม่าเรียกว่าอะไรเป็ดของมาม่าเรียกว่าอะไร duck
Duck.
โอ้โหอ้าวซีวิคเปิดอีกสีนึงแล้วอ้าวอย่าเอามารวมกันดิมันก็เปื้อนดิ
ไหนเล่น Nerf War ดิ
แยกกันไหนลองสีขาวสีขาวเป็นรูปอะไรไหนทำรูป โอ้โหแรงเยอะมาก แรงเยอะมากตบด้วยตบด้วยตบ อ้าวปั๊มปั๊มปั๊มรูปอะไร
อันนั้นเป็นรูปอะไรอ่ะ
อ้าวไหนปั๊ม
รูปอะไรมองไม่เห็นเลย
อ้าวไหนลองปั๊มรูปอะไรไหนขอดูเพื่อนๆดู
นี่ไง
มันคือรูปอะไรอ่ะ
หน่อย อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนดูนี่ไหนขอให้เพื่อนๆดูหน่อย
ไหนดูสิ
โอ้นี่
เครื่องบินใช่ปะเนี่ย ให้เพื่อนๆดู
เฮลิคอปเตอร์ป่ะ
อ่ะไหนลองปั๊มไหนลองปั๊ม
นี่
อ่ะไหนลองปั๊ม นะกระแทกแรงๆกระแทกแรงๆออกแรงหน่อย ทุบ เล่นยากจัง ไหนดูดิมีเห็นเปล่าไหน โอ้โห ไม่เห็นเลยไม่เห็นเป็นเลย ไหนอ้าว สามารถซื้อได้ที่ไหนครับ
ที่ นกฮูก
อ๋อที่ตลาดใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วมันราคากี่บาทครับ
ไม่รู้อะ
อ้าวเหรอเราไปซื้อได้ที่ตลาดนกฮูกใช่ไหม แล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอีกรอบนึง
แป้งโด
อ๋อเรียกแป้งโด
อันตรายไหมเวลาเล่น
ไม่อันตรายไม่เหลือมือ
อ๋อไม่ติดมือด้วยใช่ไหมสามารถเล่นได้
เหม็นไหมเหม็นไหมมีกลิ่นไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อ๋อ
พี่ๆน้องๆสามารถเล่นได้ใช่ไหม
เล่นได้ไหม
เดี๋ยวเราไปแกะตรง กล่องต่อไปกันเลยครับ
ไหนแกะกล่องต่อไปเป็นสีอะไรครับ โอ้โหเยอะมากเลยอะ
โหเลือกแกะไม่ถูกเลยอันนี้แกะไปแล้ว
โอ้ ปิดไปก่อน
ครับ
ปิดฝาก่อน
อันนี้แกะแล้วครับ
ไหนแกะแล้วแยกไว้ สีอะไรอะ เป็นรูปอะไรข้างบนฝาเป็นรูปอะไร
สีอะไรครับ อันนั้นสีอะไรครับ
ข้างบนฝาเป็นรูปอะไร
รถ
อุ้ยรถภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
โอ้ยรถ
car
โอ้สุดยอดเลย อ้าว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 
อ้าวอ้าว
อ้าวไม่แบนด้วยต้องออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วปั๊มเลย
อ้าวปั๊มปั๊ม
ปั๊มเลยเดี๋ยวมันบางเกิน
ปั๊ม ไหนปั๊มไหนอ้าวดูหน่อย อือ อือ อือ
นี่ดูเล่นกับปั๊มกัน
ใช่ โอ้เป็นรูปอะไรนะดูหน่อยครับโอ้ยออกมาเป็นรถเลยอะ สุดยอดจริงๆเลยเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเรานั่งเล่นกันต่อนะแล้วซีวิคก็
ก็ ลาไปก่อน
ลาไปก่อนไหนลาไปก่อนเลยก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เย่จุ๊บจุ๊บ